สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูกุ้งก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับการลบจำนวนตัวตั้งที่ไม่เกิน ยี่สิบ กัน ซึ่งเมื่อวันศุกร์เราได้เออได้เรียนรู้เกี่ยวกับการลบไปแล้วด้วย สอง วิธีใช่ไหมคะ วิธีที่หนึ่งก็คือนับจำนวนที่เหลือ วิธีที่สองคือนับต่อจากตัวลบ เด็กๆพอจำได้นะ วันนี้คุณครูกุ้งก็จะมาสอนเรื่องการลบโดยใช้วิธีการกระจาย ซึ่งเด็กๆเนี่ยเรียนแล้วตอนที่เออเราหาผลบวกใช่ไหมลูกจำได้นะอ่ะวิธีการคล้ายๆกันอ่ะถ้าไม่เสียเวลาเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยจ้า การลบตามแนวตั้ง มีวิธีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี วิธีที่หนึ่ง การหาผลลบโดยเขียนจำนวนในรูปกระจาย วิธีที่สอง การหาผลลบโดยใช้ตารางหลัก วิธีที่สาม การหาผลลบโดยใช้วิธีลัด วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีที่หนึ่ง การหาผลลบโดยเขียนจำนวนในรูปกระจายก่อนนะคะ โจทย์ที่หนึ่ง หาผลลบของ สิบเก้า ลบ สี่ เท่ากับเท่าไหร่ สิบเก้า ลบ สี่ เท่ากับ เราจะต้องเขียนรูปกระจายของเลข สิบเก้า ก่อนนะ เลข สิบเก้า เขียนกระจายก็ได้ สิบ บวก เก้า นะคะ เด็กๆจำได้นะคะ เด็กๆ ในการเขียนรูปกระจายนะ สิบ บวก เก้า ลบ สี่ บรรทัดที่สอง สิบ บวก เราใส่วงเล็บเปิด เก้า ลบ สี่ แล้วก็วงเล็บปิด ส่วนบรรทัดที่สาม สิบ บวก ห้า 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 ตัวนี้มาจากไหน มาจาก เก้า ลบ สี่ เก้า ลบ สี่ เหลือ ห้า อ่ะ เด็กๆฝึกคิดซิ เอาเก้า เออ ชูนิ้วมาเก้านิ้วนะลูก ชูนิ้วมาเก้านิ้ว หักออกเสียสี่ เหลือเท่าไหร่ เหลือห้าใช่ไหมคะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือคิดยังไง เอาสี่ไว้ในใจนะ เอาสี่ไว้ในใจ นับให้ถึงเก้า เวลานับชูนิ้วมาด้วยใช่ไหมคะลูก อ่ะ ไหนลองใช้วิธีนี้สิ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราชูไปกี่นิ้วคะ อ่ะ ห้านิ้วเหมือนกันนะ เรามีวิธีคิดหลายวิธีเลย แล้วแต่เด็กจะถนัดวิธีไหนนะคะ อ่ะ สิบ บวก ห้า ได้เท่ากับ สิบห้า ดังนั้น สิบเก้า ลบ สี่ ผลลบก็คือ สิบห้า นั่นเอง โจทย์ต่อไปหาผลลบของ สิบแปด ลบ สอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบแปด ลบ สอง เท่ากับ สิบแปด เขียนในรูปกระจายก็ได้ สิบ บวก แปด ลบ สอง เท่ากับ สิบ บวกวงเล็บ แปด ลบ สอง วงเล็บปิด บรรทัดต่อมา สิบ บวก หก หก ตัวนี้เอามาจาก แปด ลบกับ สอง ไหนลองเช็คคำตอบสิ แปด ลบ สอง ได้ หก ใช่ไหมไหนลองดูสิลูก เอา สอง ไว้ในใจ นับไปให้ถึง แปด สอง และ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชูนิ้วมากี่นิ้วคะ อ่ะ ชูมา หก นิ้วหรือ ชูนิ้วมา แปด นิ้ว หักออกเสียสอง ก็เหลือ หก นิ้วใช่ไหมคะ อ่าใช่คำตอบเหมือนกันเลย สิบแปด บวก หก ได้เท่ากับ สิบหก นะ ดังนั้น สิบหก ก็คือ ผลลบของ สิบแปด ลบ สอง ได้เท่ากับ สิบหก นั่นเอง เด็กๆเป็นไงกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมจ๊ะ ไม่ยากเลยวิธีเดียวกับ การบวกเลยนะ อ้าว เดี๋ยวเรามาช่วยกัน หาคำตอบกันดีกว่านะ เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบโดยวิธีการกระจาย ครูให้โจทย์มา สิบห้า ลบ สี่ เท่ากับเท่าไหร่ สิบห้า ลบ สี่ เท่ากับ สิบ บวก ห้า ตัวนี้เอามาจากเลข สิบห้า ใช่ไหมลูก อ้าวใช่ สิบห้า เขียนในรูปกระจายได้ สิบ บวก ห้า ลบ สี่ เอามาจากไหน ก็เอามาจาก เออ นี่คือตัวอะไรลูก เออ ตัวลบนะ ตัวลบ เอามาจากตัวลบ ต่อไปบรรทัดต่อไป สิบ บวก ตรงนี้ใส่เลขอะไรคะ เอามาจากไหนลูก อ่ะ เอามาจาก ห้า ลบ สี่ ไหนลองลบซิ ห้า ลบ สี่ เหลือเท่าไหร่คะ บอกครูนะ ได้แล้ว และได้แล้วบอกครูเลย เท่าไหร่นะลูก อ่ะ ห้า ลบ สี่ ได้ หนึ่ง ถูกต้อง เก่งมากจ้ะ ต่อไป สิบ บวก หนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ สิบ บวก หนึ่ง ได้ อ่า มีคนตอบถูกด้วย ได้ สิบเอ็ด ดังนั้น สิบเอ็ด คือผลลบของ สิบห้า ลบ สี่ โจทย์ข้อที่สอง สิบเจ็ดลบสามได้เท่าไหร่ สิบเจ็ดลบสามเท่ากับเขียนในรูปกระจายของ สิบเจ็ด ก็ได้ สิบ บวกเจ็ดลบสาม ลบสามในที่นี้เอามาจากตัวลบที่เขาให้มานะคะ เด็กอย่าลืมนะ ต่อไปบรรทัดต่อไป สิบ บวกอะไรคะ อ่า เอาเจ็ดลบกับสามซิเหลือเท่าไหร่ ได้ยังคะได้ได้ยังคะอ่ะเจ็ดลบสามเหลือสี่ถูกต้องค่ะ ต่อไปสิบบวกสี่ได้เท่าไหร่คะคำตอบคือสิบสี่เก่งมากจ้ะดังนั้นสิบสี่คือผลลบของสิบเจ็ดลบสามต่อไปเรามาทำกันบ้านดีกว่าเนอะเมื่อกี้เด็กๆช่วยคุณครูหาคำตอบทั้งหมดสองข้อแล้วเด็กๆทำกันได้นะ งานวันนี้ใช้หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบให้นักเรียนหาผลลบโดยเขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจายมีทั้งหมดสิบข้อให้เด็กทำลงในสมุดคณิตศาสตร์โดยเลือกข้อที่นักเรียนชอบมาจำนวนห้าข้อนะคะ เลือกข้อที่ชอบจำนวนห้าข้อแล้วทำลงในสมุดคณิตศาสตร์นะอ่ะเดี๋ยวครูจะบอกตัวอย่างในการทำให้นี่คือตัวอย่างในการทำงานของวันนี้นะคะ บรรทัดที่หนึ่งเด็กจะต้องลอกโจทย์มาก่อนนะลอกโจทย์มาก่อนบรรทัดที่สอง สาม สี่ ห้าให้เด็กแสดงวิธีการคิดการหาผลลบในรูปกระจายเด็กๆพอทำกันได้นะคะเสร็จแต่ละข้อให้เด็กขีดเส้นใต้อย่าลืมขีดเส้นใต้พอขีดเส้นใต้หนูก็เริ่มทำข้อต่อไปได้เลยนะคะเมื่อเสร็จห้าข้อแล้วให้เขียนชื่อชั้นเหมือนเดิมเด็กๆอย่าลืมนะงานนี้ส่งไม่เกินวันศุกร์ถ้าใครเสร็จวันนี้ก็ส่งวันนี้ได้เลยนะคะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ